ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาลองตัวลูกค้าสั่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นจานตอกลางนะครับ ตอกลางพอเขย่านะครับ อันนี้ก็จะออกเป็น 6 เอี่ยว 5 2 4 หน้านะครับ ดูงานครับ เอี่ยวครับ ตั้งนี้นะครับ นี่นะครับ เขย่าต้องได้น้ำหนักมือนะครับ 6 ครับ 2 ครับ 5 ครับ แค่นี้ครับ เอี่ยว 6 2 5 จานตอกลางนี่เขาจะ เล่นกันทีละเม็ดนะครับ 2 เม็ดนี้คือลูกวัดดวงนะครับ อันนี้คือลูกงานนะครับ เวลาวางเช่นเราต้องการให้ออก 6 นะครับ เราไม่ต้องสนใจ 2 ลูกนี้เลยนะครับ ลูกที่เป็นวัดดวงนะครับ เราสนใจเฉพาะลูกงานของเรานะครับ ดูครับ นี่นะครับ พอเสร็จปุ๊บ เราชั่งน้ำหนักมือนะครับ วิธีการเขย่านี้สอนแบบละเอียดนะครับ ชั่งน้ำหนักมือก่อน นี่นะครับ วิธีการชั่งน้ำหนักมือ ชั่งน้ำหนักมือเสร็จปุ๊บ เราเขย่าลูกงานเลยครับ นี่นะครับ ลูกงานเรา 6 ครับ เราตั้งอย่างนี้ ถ้าเสร็จปุ๊บ เราต้องการให้ออก 2 นะครับ เราขยับลูกงานเรานะครับ สังเกตลูกงานจะเหมือนกับวัดดวงนะครับ นี่นะครับ จะเหมือนกับวัดดวงเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือลูกงานนะครับ นี่นะครับ จะเป็น 2 เสร็จปุ๊บ ถ้าเราต้องการ ลูกงาน เราต้องการให้ออกอะไร เราขยับไปหน้านั้นเลย อันนี้ต้องการให้ออก 5 นะครับ เราก็ขยับลูกงานเรา นะครับ นี่นะครับ ความแม่นยำ 90% นะครับ อยู่ที่น้ำหนักมือ นี่นะครับ นี่นะครับ ลูกงานเราจะออกหน้าที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมลูกวัดดวงออกนะ นี่ครับ เอี่ยว 6 2 5 นะครับ ในสีหน้านะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นวงจรแม่เหล็กไฟฟ้าของตอกลางนะครับ ทำงานคู่กับลูกของตอนะครับ ใช้คลื่น แล้วก็ใช้ตัวเป็น ตัวแม่เหล็กนะครับ เหนี่ยวนำเป็นตรงนี้ ในนี้เป็นวงจรแม่เหล็กไฟฟ้า ส่วนอันนี้เป็นวงจรแม่เหล็กนะครับ จะอยู่ในลูกนะครับ จะทำให้ตัวลูกกับจานต้องใช้คู่กันนะครับ เอาลูกไปเขย่ากับจานอื่น จานธรรมดา ลูกก็จะเป็นวัดดวง นะครับ แต่ว่าแม่เหล็กดูดติดแต่ว่าถ้าเกิดเอาจานไปเขย่ากับลูกอื่น ก็เป็นจานวัดดวง ซึ่งแม่เหล็กจะดูดติดจานนะครับ ถ้าของแท้แม่เหล็กจะดูดติดทั้งจานทั้งลูกนะครับ ทางที่ดีข้อควรระวัง อย่าให้เขา จับลูกจับจาน แค่นี้เองครับ จานของเราลูกของเรา อย่าให้เขาจับแค่นี้เองครับ ก็วิธีใช้งานก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ก็ถ้าสนใจก็ 098-984-1961 นะครับ ID LINE ครับ ไปช่องค้นหาเพื่อน ใส่ตัวแอดลงไปครับ JHT8808G นะครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็ที่ร้านมีเบอร์เดียวนะครับ ยังไงก็สั่งมาได้เลยนะครับ คุยไลน์กับช่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ